สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 2 ธันวาคม 2566 นะครับผม พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับ มาหาครูบาวัดป่านะครับ โอ้ ครับผม แตกบนนะครับ แตกทั้งบน แตกทั้งล่างนะครับ 7997 1991 นะครับ งวดที่ผ่านมา 14 ตรงๆ ท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าแม่นที่สุดในย่านนี้นะพี่น้อง กับมาหาครูบานะครับผม FC กะถามเขามาหลายนะครับผม พามารับชมนำกันต่องวดนะครับ ครูบาจะฝันหรือยังนะครับ หรือยังทันได้ฝันนะครับ กะบ่รู้นะครับ กะเดินทางนะครับ มาหาครูบาแล้วนะครับ ทั้งผุนคุณพ่อเพิ่นก็ทำความสะอาดอยู่นะครับผม ร่มรื่นดีพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าว่าต้นไม้หลายดีนะครับ เข้ามาแล้วอากาศบริสุทธิ์ปลอดโปร่งดี ท่านผู้ชม เข้าไปหาครูบานำกันนะครับ ห้องน้ำนะครับ ที่บ่าวเฒ่าเป็นเจ้าภาพกับ FC นะครับ สร้างถวายก็อยู่ด้านโน้นพี่น้อง ห้องน้ำนะครับผม กับห้องน้ำอยู่ด้านโน้นนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ถือว่าแม่น เป็นไงพ่อ หมานบ่
พ่อบ่ซื้อ
<laughs>
นั่นแหละลูกชายน่ะมัน
นั่นลูกชายบ่นะ
ลูกชาย
โอ้
มันมามื้อวานมาจมเข่า
ครับ
ซอยพ่อ
ครับ
บ่ายโมงนั่นล่ะ พ่อเลยว่า พ่อฝันว่า 091
091 ติพ่อ
บอกไปสนีนำพ่อมานี่ ถืกเฉย
โอ้
ไปกินข้าวอยู่วัด
091 ตรงๆ เอา เดี๋ยวใกล้มื้อเดี๋ยวผมมาถามนะพ่อเด้อ
ว่างั้น เลขออกแล้ว 97 ว่าซั่น
โอ้
บ่ซื้อ อาจารย์ซื้อไว้ 97 แล้ว
อาจารย์ครูบาเพิ่นบอกอยู่ครับ 97 79 91 19
บอกพ่อนั่น
ครับ
อาจารย์ได้ซื้อไว้นั่น บอกข่อย 797 แล้วว่าเลข 6 เป็นเลข 9 ได้พ่อใหญ่
ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวใกล้ๆเด้อพ่อเด้อ ฝันแม่นๆ นะครับท่านผู้ชม โอ้ พ่อเพิ่นก็ฝันแม่น <laughs> เอาเดี๋ยวไปหาครูบานำกัน ครับ ได้อยู่พ่อ ครับผม พ่อเพิ่นทำความสะอาด พ่อเพิ่นอยู่วัดนี่แหละครับผม เพราะว่าครูบานะครับ อยู่รูปเดียวนะ พ่อเพิ่นก็เป็นพ่อวัดพ่อวาอยู่นี่นะครับ ฝันแม่นเด้พี่น้องครับ พ่อเพิ่นก็ได้นะครับ ใกล้ๆจังมาฟัง โอ้ ฝันได้ 091 ว่าซั่น พ่อเพิ่นก็ได้นะครับ เอาไปหาครูบาอยู่ครับ <laughs> อยู่ โอ้ แม่นคักแท้เนาะ จะได้หาตัวพ่อบ่เนาะครูบาบัดนี้เนาะ <laughs> จะได้ไปลี้แล้วบ่ครับ จะได้ไปลี้แล้วครูบาว่า <laughs> เออ เอานะครับผม เขามากราบนมัสการครูบานำกัน เออ นะครับ กราบนมัสการครับครูบา
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าอันนี้บ่าวเฒ่าทำบุญกับครูบา
โอ้
1,000แล้วก็มี FC เพิ่นอีก1,000ครับครูบาครับ 2,000อันนี้
เอาสาธุ
บ่าวเฒ่านะครับก็ถวายครูบาไปเลยจะทำบุญนำปู่อยู่ป่าช้า
โอ้บอกเพิ่นแล้วเพิ่นมาเมื่อกี้นี่
เพิ่นว่าเมื่อกี้ป่ะครับผม
ว่า YouTube สิมาเราหนีไปละ
ครับ
ทีมแต่ขมาไว้
เลขเพิ่นกับแม่นพี่น้อง19591ก็เลยเนี่ยครับถวายครูบาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ของครูบาเพิ่นมากับครูบาจะได้
เดี๋ยวสิ
ถวายเพิ่นต่อเนาะพี่น้องเนาะก็ทำบุญไป ได้บุญมากกับต่อบุญพี่น้องต่อบุญต่อโชคสาธุบุญกับ FC ได้อพี่น้องเด้อ FC ที่เพิ่นฝากมานำบ่าวเฒ่าเนี่ยครับมาทำบุญนำครูบาให้แล้ว เอานะครับครูบาว่าจะหาวังลีแล้ว นี่ แม่นคักเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยววงให้ก่อนโอ้ยย้ำให้คัก ครูบาฝันบ่แม่นเด้อฝันว่าเลขธูปบ่าวเฒ่าบ่เข้า
บ่ เอาเขา
ครับ
เลขธูปพวกเขาเด้อเดี๋ยวนี้มันสิวนอยู่นำธูปอีกดิ
เลขธูปบ่เข้าแต่ว่าเลขครูบาเข้าแล้ว <laughs> เลขธูปบ่นี่เห็นบ่เพิ่นว่าเลขธูปนี่บ่เข้าเลขธูป
เห็นบ่ส่งไปให้อีกย้ำไม่สุดท้าย
ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยลืมเอาโทรศัพท์มา
ติของครูบา
ครูบาย้ำส่งให้บ่าวเฒ่าครูบาว่า1991ตัวเดียวใส่ครูบาที่ส่งให้บ่าวเฒ่านะครับผม
ช่วงเวลา6โมงผมมี
แมน6 โมงแต่เช้าเลย
มันฝันว่าไปหาซื้อเลขกับบ่าวเฒ่า
ครับ
อืมค่ะ
บ่าวเฒ่าพาไปซื้อเลขไปซื้อเลข9119ไปซื้อร้านใดเขาก็อั้นไปซื้อร้านใดก็อั้นเมื่อครูบาอั้นก็เอาเนาะครับ เอ้าอั้นก็เอาอั้นก็เอาก็เลยซื้อตกลงซื้อ
ครับ
เอาแม่นเลขครูบากับเลขบ่าวเฒ่าเข้ากันคักเนาะค่ะ
เนี่ย
ตรงกันครับนี่แมน นี่ครับ นี่ครับบ่าวเฒ่าอันนี้เห็นบ่ครับ ลายบ่าวเฒ่านี่ครูบาส่งไปให้
โค้งสุดท้าย
ฝันย้ำโค้งสุดท้ายนี่ครับผม
เน้นตัวเดียว
ครูบา6 โมงเช้า10 นาทีนะครับ6 โมงเช้า10 นาทีของวันที่เท่าไหร่ล่ะบ่ขึ้นวัน นะครับ
วันที่หนึ่ง
วันที่1นะครับพวกนี้อยู่ในไล่บ่าวเฒ่าอยู่ในรถครับผม โค้งสุดท้าย19ตัวเดียวนะครับครูบา
ฝันโค้งสุดท้ายมันย้ำอีกเว้ย
ครับ
มีฮอดรูปกบผิวปากความ
<laughs> ออก19ตัว91นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้
จังไดมันก็กลับอยู่แล้ว
นะครับ 7997 1991นะครับนี่คือ
อันนี้ให้แต่ตองวด
ของครับของครูบาวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
เฮาบ่เว้าฝันคักฝันแน่
ฟันคักฟันแน่7
เฮาบ่ได้เอาศูนย์เสียบเขานี่เนาะ
คัน7
มันเว้า
ค่ะ
709กับ3ตัวแตก
เพราะว่ามันเว้าบ่ได้
นะครับ ครับผม
มัน ก็เลยบ่เว้าเอาเป็นโตโลด
พี่น้องครับรอถ้าเบิ่งนะถ้าครูบาให้ตั้งแต่ที่แรกนี่คือตัวนั้นแหละที่แรกครูบาให้เขียน79ตัวเดียวนะครูบาเนาะ
แม่น
เขียน79ตัวเดียวนี่ครับ79มาหาตองวดครูบา วันที่เท่าใดล่ะหลัง
วันที่ 2วันที่มันเลขออกวันที่
วันที่17ผมมาหาครูบาวันที่ 17
17 เลขออกวันที่16 วันที่17อัน1441นี่คือกัน
ก็ให้แต่ที่แรกนะครับเนาะ 14ตรงตรงตรงงวด14กับ14ตรงตรงงวดนี้17ตรงไอ้79
แม่น
97 19
แต่งวดนี้นั่น มันมาเกินผู้เฒ่าผู้เก่าไว้มา
ผู้เฒ่าผู้เก่ามา
ผู้อยู่อุดรนั่นล่ะ
ไอ้
นำ
โอ้
ปู
มาเลย
ปู่อุดร
เฒ่าอยู่นั่นนำมา
แม่น
โอ้
นำมา
ครับ
ขี่รถมานำมา
ครับ
บ้านบัดนี้นำมาแล้วอันคันอยากได้ไปหาอีกเด้อเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ค่ะสิบ่ได้ไปอีกบ่ค่ะ
อืม
โอ้ยม่วนปลาคอกๆมาบอกพรรษาน่ะ
ครูบา อืม
อ่า
บอกพรรษาแล้วก็หันหลังได้ก็ม่วนปลาคอกๆเข้าไปเหียวับ
ครับ อืม
ว่าแน่นอน ไปนอนจุดนั้นก็ได้38ก็ออกล่าง38ตรงๆ
ครับ ครับผม
ไปยามใดได้ยามนั้นยัง้
โอ
ว่าบ่ต้องห่วงอยู่อุดร
อืม <laughs> อยู่ภูมิเก่าภูมิเก่าของครูบาที่จำพรรษาอยู่ตะกี้
แม่น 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 ก็อยู่เมรุมันล่ะ
อืม โอ
ค่ะ
้ครับ
กุฏิก็ฟางเมรุไปหน่อยนึงมันห่างบ่มีพายุมันเข็ด
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกคันอยากได้ไปหาอีกเด้อเพิ่นว่า
ปูเฒ่าจากอุดรนำมาบอกถึงวัด
แต่เพิ่นบ่บอกตัวเลขเด้
อืม มาบอกตัวเลข
คันอยากได้น่ะ
ครับ
ไปหาอีกเด้อเพิ่นว่า
ครับผม
แล้ววันนี้เพิ่นก็เอาบาตรวันนี้เพิ่นโปงบาตรเว้นให้
ครับ
เพิ่นเลยเอาโปงบาตรเว้นกลางทาง
ครับ
แล้วเพิ่นก็ขึ้นรถเพิ่นขึ้นรถมาหาครูบา ขึ้นรถมาหาปั๊บแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เลยเอารถเอาบาตรลงจากรถ
ครับ
ผู้มาบอก1 10 10 19พรรษาล่ะ
ครับ
อันนี้เพิ่นก็เลย อันมาหาได้เด้อนี่ คันอยากได้น่ะไปหาอีกเด้อเพิ่นว่า
ครับ
คันอยากได้น่ะไปหาอีกเด้อ
ครับ
แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาบาตรลงว่าเพิ่นสิมาพักนำ
ครับ
บ่ห้าไปบัดนี้บ่เท่านี้ก็ขึ้นรถไปเอาบาตรเว้นกลางทาง
เอาบาทไว้
แม่น
ไว้กลางทาง
แม่น
อืม
เลขนี่ต้องมีศูนย์แล้วก็ต้องมีตัวเก่าติดล่ะ
ครับ อืม
กูว่าบ่ติดศูนย์ก็ติดเก้า
ครับ
บาทมันจะว่าเป็นศูนย์บ่ค่ะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นถิ่มบาตรเป็นกลางทางเลย
ครับผม
แล้วก็ผู้เฒ่าผู้เก่าแล้วมา
ครับ
ถึกสโลกกันบ่
ครูบาว่าตัวใดมักตัวใดครับ
มัก09
09
โอ้ บาทก็เป็นศูนย์กับ09ตัว
อ่า เออ
กาบัดนี้เพิ่นก็เป็นผู้เฒ่า
ค่ะ
ครับ
ว่าคันอยากได้ แต่มันบ่ได้เป็นโตได
ครับ
ค่ะ
เอาไปเสี่ยงมันก่อนอย่า
ครับ
เพราะอันนี้ตัวนี้มันได้เป็นโตนี่
อ่า
ค่ะ
มันเลยบ่ต้องไปบี้ลีลาหยัง
ครับ
79นี่ได้เป็นโตเนาะค่ะ
เอา 79นี่ได้เป็นตัวเอาจับไปนะ
เพิ่นว่า แบบเป็นฝังผู้เฒ่าไว้
ครับ
ฝังอยู่ในหลุมนั่น79คนเขาว่า
ครับ
โอ้ค่ะ
เอา
เอาว่าฟังเอา มันเลยระวังปากยากหาเลย
ครูบาวัดป่าได้ทำมาชมเด้อ เอา เอาเสียก็ได้พี่น้องพลิกแพงเอา นะครับ90ดีครับ
09
09เขียนไว้มุมผีเก่า
มุมมัน
มุมนี้มุมหมาน
จะเฝ้าไปขีดตัวแดงเอาเป็นไปขีด
เอาไว้สิก่อน เอา
ตัวเดียวดีบ่ค่ะ
แม่น
โอ้ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าครูบาฝันอีกที่กับว่าหลายตัวดอกพี่น้องคืองวดที่แล้ว
บอกว่านั่นมันเลขมันอยู่แล้วมันก็ไล่เริ่มไล่
งวดที่แล้วครูบาเขียนไว้มุมเก่าเนี่ยครับครูบาเขียนไว้7แต่ว่าเน้นที่แรกขีดนี่มาเลยเด้ครูบาแม่นเลยนี่ขีด7997เนี่ย
จะขีดก็ขีด
<laughs> คิด
ขีดก็ขีดเถอะแม่
นี่
นั่น
ท่านผู้ชมเฮ้ยจะมาออกแต่0991อยู่หรือเปล่าครับครูบา
เดี๋ยว
ครับ
เลี้ยว เบิดบาทนั่นก็บาทเบอร์เก้าเนาะ
ครับผม
บาทบักไงหนึ่งเพิ่นมาถิ่มบาทเว้นให้เลขจังได๋ต้องมีศูนย์นะงวด
ครับ
ค่ะ
นั้นก็ว่ามีศูนย์นี่บ่
เพิ่น
เพราะเพิ่นบ่
ปูเถ่าพี่น้องปูเถ่าผมว่า809
เฮามาเว้ากันเล่นก็ได้อะนะแต่มันบ่เป็นโต
ค่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นโตแล้วตองวดมันได้เป็นโตแล้วเนี่ยก็เว้นซ้ำอันนี้ก็ได้
ครับ
ปากอันนี้ก็เว้น
79เนี่ยเนาะครูบาเนาะ
ฝันว่าอันเขาเจ้าฝังผู้เฒ่า
ครับ
อยู่ในหลุมนั่น
โอ้
79คนเด้
ครับผม
ก็เลย ไม่เฮาเอาศูนย์แล้วก็แล้วหลุมก็กบ
เอ้า ปูอยู่ประสาเพิ่นมาบ่ครับมื้อนี้
แม่น มาเพิ่นก็เฮ็ด
เพิ่นมาจังไดบ่เพิ่นเงียบๆมาบ่
เพิ่นก็บ่ ว่าจังไดแหละ
ครับ
มาเล่นนำซื่อๆ
ท่านผู้ชม ปูอยู่ปราสาทเพิ่นให้95นะครับก็เลย ใส่หนึ่งกับคู่บา
นี่ล่ะครูบามักหนึ่ง
ก็ตัดเก้าหากัน19 91เนาะคู่บาเนาะ
แม่น
ก็เข้า91ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจึงรอนะครับเนาะ
แล้วก็โค้งสุดท้ายนี้ที่ว่าเพิ่นไปเผาอั่นอยู่เทิงเมรุนั่นเด้
ก็ถ้า แม่นบ่
79นั่นเด้
เผาเทิงเมรุที่เว้าเด้
ของเพิ่นก็เข้าเด้ ค่ะ
อัน เด็กจึงคืนอยู่เนี่ยข้อยยังว่าไฟน่ะบ่
ที่ว่าเป็นตัวแดงๆ
อ๋อ
แม่นฝันเด้อเนี่ย
อืม
ฟังคลิปได้ไหม คลิปเจ้าของ
ของไงปูอยู่ปราสาทบ่
อยู่ประชาน่ะที่ว่าเพิ่นฟ้าว
นี่
โอ
มาเด้
เพิ่นมาเขียนให้
้
เพิ่นฟ้าวมาจาก
เด้
อืม
อุดร
มาอุดรมาเผาแล้วก็อัน
อื มอืม
ไฟมันไหม้อยู่ในเตาวันนี้มันก็ไฟมันไปลวกผนังอ่ะมันก็คือเป็นตัว
มันเอาเห็นเป็นตัว 79 โอ้
79แล้วเฮาก็บ่ลงมันตรงกับตัวนี้จังว่า
อ๋อเออว่าไอ้ครู่บาว่ามันตรงกันอยู่ว่าต้อง
เอ้าตัวสิไปลงให้หยังมันมีอยู่แล้ว
เออ
ก็แต่เว้าย้ำให้ฟังซื่อๆ
อืม
ค่ะ
ก็ไปเขียนก็มันก็เป็น79 2 ตัว
เอาท่านผู้ชม ครู่บาว่าศูนย์กับเก้า เด่นเด่นคือศูนย์กับเก้ามิติศูนย์กับติดเก้างวดนี่
อย่าเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
เอาต้องรอฝันเบาเถาด้วยว่าจะตรงกันบ่ครับครู่บา
แล้วบัดนี้ก็ถ้าฝันเป็นโตก่อน
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้นี้ล่ะผู้เฒ่าผู้
เออ
หรือสิให้ไปนอนเอาอีกบ่เพิ่นว่าคันอยากได้อีกนั่น ให้ไปหาเด้อเพิ่นว่าแต่เพิ่นบ่บอก
ค่ะ
เอาหาเพิ่นมาบอกนะครับเนาะ
แต่เพิ่นหาถิ่มบาทเว้นให้
ครับ
เฮาก็ตีง่ายๆเพิ่นก็เป็นเก้า
บ่ไปนอนออกจะคืนบ่ค่ะครูบา
ผมว่าจังซี่นะครับบาทเป็นศูนย์ พระเป็น7 70
เป็นเจ็ดก็
ค่ะ
ท่านผู้ชม นะครับ
เอาแล้วแต่จะตีไป
70 90นี่แล้วผมว่าครับครูบา
เฮาบ่อยากให้มันหลายเพราะมันบ่ทันได้เป็นโตเดี๋ยวมันสิ
เอาท่านผู้ชม จังมาหาครูบาไหมนะครับแต่ว่าถ้าเบาเถาว่า
แม่น
ปูเถานะครับเพิ่นเป็นพระปูเถาจากอุดรเพิ่นมาว่างบาทไว้มีศูนย์ นะครับปูเพิ่นเป็นพระต้องเป็น7 นะครับปูพระ7พระปูเถากับ90
อายุ
90 70เนี่ยแหละพี่น้อง
เฒ่าได้ครูบาว่าน่ะอายุเพิ่นก็90 กว่า
อ่ะ ครับเอา
หลังโกงคงลง
นะครับเนาะกราบขอบบุญขอบคุณครูบาท่าน
ค่ะ
อ่ะ
ผู้ชมสาธุบุญกับ FC ที่เพิ่นฝากมาทำบุญน้ำครูบาท่านผู้ชมเอาพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ